เฮ้ยไม่มีอะไรทำเลยเว้ย นอนหลับดีกว่าอืม เอ๊ะ เดี๋ยวโทรศัพท์มาไงนี่ อืมแอบส่องดูหน่อยแล้วกันนะอู้ เดี๋ยวสิ อืมตัวฉันก็สวยเหมือนกันนะเนี่ยเอ๊ะเอ๊ะ โอ้ นี่ภาพอะไรวะเนี่ยเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนโอ้ โอ้ เฮ้ยฉันก็น่ารักเหมือนกันนะเนี่ยเออไปดูภาพต่อมาดีกว่าเออ
อืม เอ่อคุณมิสเตอร์โก้ครับ เออคุณครู